นายผยง ศรีวณิชกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงไทยนะคะเพิ่งจะเปิดตัวต่อสื่อมวลชนอย่างเป็นทางการครั้งแรกหลังเข้ารับตำแหน่งกล่าวถึงกลยุทธ์ของธนาคารในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ว่าจะยังคงรักษาจุดแข็งของธนาคารในการเป็นพันธมิตรสนับสนุนการดำเนินงานของภาครัฐโดยเฉพาะยุทธศาสตร์การชำระเงินแบบอิเล็กทรอนิกส์แห่งชาติหรือ e-payment ตามนโยบาย Thailand สี่จุดศูนย์ ซึ่งจะสามารถต่อยอดกับธุรกิจกองทุนรวมและบริหารความมั่งคั่งในเครือได้นอกจากนี้ยังมีแผนที่จะปรับลดจำนวนสาขาอีก หนึ่งร้อย สาขาเพื่อลดต้นทุนการบริหารจัดการและส่งเสริมธุรกรรมการเงินดิจิทัลเพื่อเข้าถึงผู้บริโภคกลุ่มลูกค้าออนไลน์มากขึ้นโดยเฉพาะระบบ digital banking และ mobile banking ให้ผู้ใช้บริการได้รับความสะดวกรวดเร็วและประหยัดมากยิ่งขึ้นขณะเดียวกันจะเสริมสร้างความเข้มแข็งของระบบสาขาธนาคารตามแนวตะเข็บชายแดนเพื่อหวังขยายกลุ่มลูกค้ารายย่อยไปในแถบประเทศเพื่อนบ้านอย่างเช่นกัมพูชา สปป.ลาวและเมียนมาผู้บริหารคนใหม่ของธนาคารกรุงไทยยืนยันด้วยนะคะว่าปีนี้จะไม่มีการปรับลดพนักงานแต่จะเน้นเรื่องการอบรมบุคลากรให้พร้อมสำหรับการย้ายการให้บริการธุรกรรมทางการเงินแบบเดิมๆมาสู่รูปแบบใหม่อย่างจริงจัง
สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ retraining นะครับ ปีนี้ในเรื่อง เอช อาร์ retraining ของเราจะเข้มข้นมากนะครับเราจะกระจายลงไปถึงระดับภูมิภาค ระดับกลุ่มจังหวัดเพื่อที่จะให้เข้าใจในเรื่องของจำนวนคนของเรา staff ของเราในแต่ละจุดที่ว่าบุคลากรแต่ละจุดเนี่ยมี gap ด้านไหน ปีนี้เรายังไม่พูดถึงเรื่องลดคน แต่เราพูดถึงเรื่อง retrain skill และเราต้องย้ายบุคลากรจาก conventional skill เข้าสู่ new skill ให้ได้ตามเป้าที่เรามีภายในของเรา
โดยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมาธนาคารกรุงไทยและบริษัทย่อยได้ทำกำไรสุทธิได้ สามหมื่นสามพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้า สามพัน ล้านบาทหรือ สิบสามเปอร์เซ็นต์ และตั้งเป้าการปล่อยสินเชื่อตามเป้าหมายนะคะจะเติบโตให้ได้ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ สอดคล้องกับภาวะเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวได้อย่างช้าๆ